หากพูดถึงความ perfect สมบูรณ์แบบที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดีไปหมด มันคงจะมีแต่ในนิยายไม่ก็การ์ตูนเท่านั้นแหละ เพราะความสมบูรณ์แบบมันไม่เคยมีอยู่จริง แม้แต่กับสาวงามผู้นี้ก็ตาม และนี่คือรู้ก่อนดู komi san wa komyushou desu โฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็ง
おはようございます、古見さん。僕は知っている。古見さんがコミュ障であることを知っている。僕はそんな古見さんの友達になった。
พูดไม่เก่งคำที่ใช้เรียกเหล่าผู้คนที่ไม่ถนัดในการสื่อสาร ที่มักกังวลว่าสิ่งที่พูดไปนั้นถูกไหม แปลกหรือเปล่าจนประหม่าและไม่สามารถคิดออกมาเป็นคำพูดได้ komi san wa komyushou desu คือผลงานแนว comedy สายฮาสายกาวที่เล่าถึงเรื่องราวของโคมิโชโกะสาวงามระดับเทพธิดาที่ใครเห็นก็อันต้องมีร้องโอฟูกันบ้างแหละ แต่ความน่ารักที่ยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมกับปัญหาอันใหญ่ยิ่ง ก็คือเธอนั้นเป็นคนที่พูดไม่เก่ง อย่าเรียกว่าพูดไม่เก่งเลยนะ เรียกว่าไม่พูดเลยต่างหากแค่จะกล่าวคำทักทายเนี่ยมันยังยากเกินไปสำหรับเธอคนนี้เลยนั่นทำให้เธอนั้นไม่มีเพื่อนแม้แต่สักคนเดียว จนได้มาเจอกับทาดาโนะฮิโตฮิโตะหนุ่มจืดจางธรรมดาธรรมดาที่บังเอิญมีความสามารถในการอ่านบรรยากาศเก่ง จึงได้รู้ว่าโคมิซังนั้นมีปัญหาในการสื่อสาร เขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยรักษาอาการประหม่าจนพูดไม่ออกของคุณโคมิและช่วยหาเพื่อนให้ครบ100 คน แต่ปัญหาก็คือโรงเรียนม.ปลายอิตันนั้นที่ถึงแม้จะเป็นโรงเรียนสามัญที่มีชื่อเสียง แต่ก็กลับมีการสอบเข้าด้วยการสัมภาษณ์ส่วนข้อเขียนก็มีไว้เป็นฉากหน้าไปงั้นๆแหละ เพราะเกณฑ์ในการรับเข้าเรียนของโรงเรียนแห่งนี้ก็คือบุคลิก ใช่ละครับ นี่คือโรงเรียนที่รวมคนที่มีบุคลิกโดดเด่นไว้ด้วยกันนั่นเอง และคำว่าโดดเด่นน่ะมันก็คงหนีไม่พ้นพวกคนแปลกๆนิสัยสุดโต่งนั่นเองนะจนกลายเป็นที่มาของตัวละครสุดบรรเจิดของเรื่อง ทั้งคุณโคมิที่เป็นสาวงามระดับเทพธิดาที่ใครเห็นเนี่ยก็ต่างต้องหลงไหล แต่เธอนั้นกลับเป็นคนที่พูดไม่เก่งแบบสุดๆ ไม่เก่งจนขนาดที่ว่าอาจารย์เรียกตอบคำถาม เธอยังต้องออกไปเขียนในกระดานแทน และทาดาโนะฮิโตะฮิโตะหนุ่มจืดจางผู้มาพร้อมกับความธรรมดา ธรรมดาจนไม่ธรรมดา เพราะเขาคนนี้มีทุกอย่างที่เป็นมาตรฐานของคนทั่วไป ทั้งส่วนสูงก็มาตรฐาน น้ำหนักก็มาตรฐาน ถ้าถามว่าหมอนี่มีอะไรเด่นบ้างเหรอ ก็คงจะเป็นทรงผมรูปดอกไม้นั่นแหละ ที่มันดูแปลกตาและเด่นสุดๆ และตัวละครในเรื่องนี้อีกมากมาย ที่บอกเลยว่าไม่ใช่คนปกติอย่างแน่นอน โดย komi san wa komyushou desu หรือโฉมงามผู้ไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งคือผลงานมังงะของอาจารย์โทโมฮิโตะโอดะที่ตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารโชเนนซันเดย์รายสัปดาห์ของสำนักพิมพ์โชงะงูกังเป็นมังงะสั้นในปี 2015 และได้เริ่มเขียนเป็นเรื่องยาวในปีถัดมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ออกรวมเล่มมาแล้วทั้งหมด 22 เล่ม ส่วนเล่มที่ 23 นั้นกำลังจะตามมาในเร็วๆนี้ ส่วนในบ้านเรานั้นก็ถือลิขสิทธิ์ด้วยค่ายรักพิมพ์ ซึ่งตีพิมพ์ออกมาแล้วทั้งหมด 10 เล่ม ในส่วนของอนิเมะนั้นจะทำโดยสตูดิโอ OLM อีกหนึ่งสตูดิโอที่อาจจะไม่คุ้นชื่อกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าสตูดิโอนี้นั้นส่วนใหญ่จะทำแต่โปเกมอน มีแทบทุกภาคเลยปะเนี่ย ซึ่งผมก็สารภาพเลยนะว่าผมไม่เคยแตะงานของค่ายนี้มาก่อน แต่ผมก็ขอยืนยันเลยว่างานในโคมิซังนี้ มันจะต้องออกมาดีอย่างแน่นอน จาก PV อะไรต่างๆที่ปล่อยออกมา ทั้งงานภาพงานแอนิเมชันผมว่ามันโอเคมากๆเลยนะ และนอกจากนั้นยังได้คุณคาวาโกเอะคาซุกิมาเป็นผู้กำกับ ที่เคยร่วมกำกับในโคยสุรุเอสโทรอยและนอกจากนั้นยังได้คุณวัตานาเบะอายุมุมาเป็นหัวหน้าผู้กำกับอีกด้วย และมีผลงานที่เคยฝากไว้อย่างนาโซโนะคาโนโชเอะโคยวะอเมอาการิโนยูริไคจูโนะโคโดโมะจากผลงานของสองท่านที่ได้กล่าวมา บอกเลยรับประกันความสนุกแบบตลกเกินร้อยแน่นอน และหากทุกคนดูแล้วไม่สนุก ให้กลับมา dislike คลิปนี้ได้เลย และส่วนของเสียงพากย์นั้นจะได้คุณโคกะอาโออิที่เคยพากย์ตัวของชิโนะอากิจากโบคุตาจิโนะรีเมคและชิโนมิยะคางุยะจากคางุยะสมาวะโคคุระเซไตมาพากย์เสียงให้กับคุณโคมิ และได้คุณคาจิวระกาคุโตะที่เคยพากย์ชินระกุซาคาเบะจากอิเนโนะโชบุไตและแอสตาจากแบล็คโคเวอร์มาพากย์เสียงให้กับทาดาโนะฮิโตฮิโตะ แม่ดูจากผลงานที่ผ่านมาเนี่ยนายคงจะมาตบมุกยับเลยสิ โดย komi san wa komyushou desu จะเริ่มฉายในวันที่ 7 ตุลาคมนี้ ในส่วนของ Netflix บ้านเรานั้นจะเริ่มฉายในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ และคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยล่ะ ว่าคุณชอบอะไรในเรื่องนี้ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
言葉なんかじゃない。
รักน้ำรักปลา ล็อกเอาท์
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。